ตาหน้าเล่นกับพวกเราเปล่า
อะ มาอีกคนอ่ะอ่ะมึงชวนกูเลยแล้วกันไปตาหน้า
เดี๋ยวเชิญนะโหล
อ่ะอย่ามาอย่ามาอย่ามา ได้กูเล่นยอนมันทะลึ่งว่ะ
ถ้าแพ้กูโทษมึงอะ รายงานด้วยรวมรายงาน
อ่าก็มาเลยก็มาดิก็มาดิก็ไม่ได้กลัวก็มาดิอ่ะเออก็แค่นั้นแหละไอ้ยรุมรายงานกูด้วยวาย
ถ้าแพ้อะ ไอ้พี่บิ๊กไม่ต้องไปกันมันเลยปล่อยแม่งตายแต่กูมาสามคนรุม report มึง
เอาเรื่องของมึงดิก็เรื่องมึงเรื่องมึงดิใช่ป่ะ
ออกตัดเลือดดีไหมวะแต่นะ
ออกดิตัดเลือดอ่ะ
แล้วยอนไม่ออกอ่ะ
เอ้ากูออกไหมอ่ะ
ไอ้เฮียเมดเมดก็ต้อง
เอาเมกก็ต้องตัดเลือดดิ
เฮ้ย
เมกมันก็ออกตัดเลือดอยู่แล้วไง
ซื้อของได้โง่มากบอกเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะยอนก็ออกได้
skill หมู่ กูไม่ออกไงมึงก็ออกดิ
ไม่ขึ้นตัดได้ละเมดโอ้
กูออกกูเอา damage ที่ไหนมายิงอ่ะมี
กูไม่ออกเหมือนกัน
damage มีเลือดด้วยตัดเลือดมึงอ่ะ
แล้วกูจะเอา damage ที่ไหน
ก็นี่ไงก็ damage ตัดเลือดไงก็กูมันน้อยไงมันน้อยกว่ามึงอ่ะ
โอ้โอ้
mage มันเยอะกว่าตายแล้วเนี่ยเฮ้ยวีล่าไหมนิดนึงโอ้โหตันไอโอ
มึงก็ออกตัดเลือด
ไม่ตันเลย ตันน้อยเดี๋ยวมันจะตายมาแล้วเนี่ย
ยอนกลัวตายสัตว์
กูตายทำไม
ยอนกลัวตายเหี้ยเลือดไม่ลด
มึงอยากกินน้ำท่อมเหรออันนี้อยากกินจริงวะเนี่ย
แปดสิบกว่าหม้อแล้วอยู่เนี่ย
เฮ้ยแปดสิบหม้อเลยเหรอตำรวจลงนะดิ
เออก็นั่งกินอยู่กับตำรวจเนี่ย
ก็เขาไม่รู้ไงตำรวจอะหมดแหละ
เนี่ยถามคนข้างๆเนี่ยอันตีเนี่ย
โม ใครคนข้างๆกูนั่งอยู่คนเดียวกูจะถามใครล่ะ
รู้ไหมกูอะไรสัตว์
ถอยดิกูจะตายแล้วถอยเลยกูจะตายแล้วถอยก่อนถอยก่อน
กูพันตำรวจตีนะรัดตำรวจตีอะ
อะไรพันตำรวจตีอะไรโอ้ยเจอแล้วมึงเล่นพีบีเหรอฮะเล่นพีบีปะเนี่ย
เพิ่งเลื่อนยศเมื่อวาน คือมือเข้าไปแจกแล้วบอกจะแบกพวกกู
เข้าไปแจกเฮียอะไรกูตายในป้อมกับเพื่อนมึงเนี่ยไอ้เฮียมึงดูดิ
ไอ้มึงอ้างอีกแล้ว
เอ้า
อ้างตลอดอะ
กูตายกับเพื่อนมึงนี่ไงไอ้เฮียในป้อมมาไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ยมึงหลอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาตัวแทงไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่าไปกินเยอะน้ำอ่ะกินให้มันพอดีวิล่ามึงรอเลยรอเนี่ยเนี่ยไอ้ซาต้าอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยซาต้าป่ะเนี่ยตันดิตันดิ
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ย อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร
โอ้โหไม่โดนคุย
ไม่เคยหล่อนสักที
เออมันอาการมันไม่ออกหรอกแต่มันจะเป็นแบบมึงเลยเนี่ยเป็นแบบมึงตอนนี้แหละ
โอ้ยเหี้ยยอนหัวควย
ถ้ามึงไม่รู้ว่าหลอนยังไงนะเป็นแบบมึงตอนนี้เลยนี่เคยโดนตัวเยี่ยวไหมเนี่ยถ้าโดนตัวเยี่ยวนี่คิดว่าสีอะไรเนี่ยสีชมพูแน่เลยกูว่าไปล่างโดนล่างโดนเร็ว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 
โอ้ยอลิสตัวเดียวไอ้เหี้ย
อะไรตัวเดียวเฮียมันแอบในป่ามึงดูไม่เห็นหรอ เนี่ยเห็นไหมมึงไม่ดูเนี่ย
ยังไม่ได้ตี
มึงดูดิมึงไม่ดูเนี่ยเห็นไหมไม่ดูแผนที่เนี่ยมึงเอาลิปโป้เหรอ ลิปโป้ ลิปโป้ไม่ดูเลือดน่ะ ว่าแล้วตาย
Occupation Occupation
ไอโปตายแล้ว เอาดิเฮ้ย
Occupation Occupation มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล
เอ อไอ้เหี้ยนึกว่าจะหนี ยืนยิง ขนาดนี้
What do you do? What do you do?
เนี่ยเป็นไงที่เป็นคิวเนี่ยไม่ได้กูแพ้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย มาละ
ผมตัดเลือดเห็นแล้วยอนไม่ยอมออกตัดเลือดยอน
อะไรมันจะให้กูออกตัดเลือดให้ได้เลยเป็นเหี้ยอะไรกับตัดเลือดเนี่ย
กูไม่เข้าใจกูงง
ฮะ ไปดูแข่งนี้ไหนมาเนี่ยมันมีด้วยเหรอมันมีเหรอมีบ่
กูสัตว์โอยอนหัวไป
เอาอะไร
ยอนนะแม่งไม่ยอมมาไอพี่
ก็กูยิงป้อมไงจะไปแม่กูยิงป้อมเนี่ยได้ป้อมเนี่ย
ทำส้นตีน
ท่านสมาชิก
ใจกับยอน โอ้อย่างเดียวดูเข้าไปแจกโอ้ยโง่
โอ้ยเหี้ยนกนกเวนนกเอี้ยง กูโดนบินเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกตัวตัวยกเว้นตัวอื่นน่ะสู้ได้สู้ยีนี่ไม่ได้ เฮ้ยใครเข้าไปวะน่ะ
ไม่ไม่มึงอะเดินโง่เลย
ตายน่ะ
เขาเล่นเก่งเขาเล่นเก่งให้ให้เครดิต
อ้าว อะไรวะนะเข้าไปไหมวะ
เฮ้ยพี่ถอยก่อนพี่มึงอะเข้าไปตายก่อนไอ้เหี้ย
มึงอะแหละไอ้กูกูตายแล้วไงแล้วมึงอยากเข้าไปตายทำไมเนี่ยฮะ อะไรมึงเนี่ย
มึงอะเข้าไปตาย
มึงก็มึงเข้าไปตายตามทำไมแล้วก็กูตายในตรงนั้นก็แปลกๆแล้วไง
ไปพี่เบา ถอยถอยถอย
มึงไปตายในป้อมทำไมเนี่ย
ไม่ไหวอะพี่ผมถอย
อ้าวแพ้แล้วอ้าวไปบวกโอ้แพ้แพ้ละแพ้ละ
ก็มึงไปแจกไอ้เหี้ย
มึงออกตัดเลือดก่อนดีกว่าตอนนี้มึงออกตัดเลือดก่อน ก็มึงออกตัดเลือดก่อนหยุดหยุด
เฮ้ยกูมีตันกูมีตันเอาไหมเอาไหมเอาแม่งที่สัตว์
ออกตัดเลือดดิ เนี่ยมึงไม่ออกตัดเลือดเนี่ยเห็นไหมมึงจะฆ่ามันยังไง มึงใครโป้ไม่ได้โป้มันตีดูดเลือดเอ้ามึงอะไรออกตัดเลือดมึงเป็นเมด
กูออกแล้วกูออกแล้ว
skill หมู่นี่ไง
กูออกคิดไม่ออกไอ้หนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อนย้อนย้อนเอาดิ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 
แข่งเลยเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เอาดิ ก็กูยิงนี่ไง เนี่ยยิงอยู่
เป็นไงล่ะ เอาบวกบวกเฮ้ยเฮ้ยเอาซาต้าดิสัตว์
ตาไหนไหนตาตาไหนตาอยู่นี่
เหรอไอ้นี่เหรอเจ็บเฮ้ยมันตายมันตาย
จะตายอะไรกูเนี่ยจะตายไอ้เหี้ยลมไปอยู่นู่นได้ไงวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวลม
โอ้ยเฮียย้อนวิ่งอีกสัตว์
วิ่งเหี้ยกูจะตายแล้วกูโดนตีนี่ไงก็ต้องกลับบ้านดิโดนจะตายแล้วลมอยู่นู่น
เว้ย พี่พี่
ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วเนี่ย
ลาดเขาไอ้เหี้ย
เอ้า
ลาดเขาไอ้เหี้ย
ก็ต้องยิงดิมันฆ่าอะไรล่ะมันเป็นแท้งอะแท้งมี damage เหรอก็ต้องเป็นกูนี่แหละ
ยอนแม่งอะไรตายสอง
อะไรมึงอะไรเนี่ยมึงมึงเล่นก่อน ย้อนอะไรมึงย้อนมึงเกิดแล้วเนี่ยย้อนอะไรมึง
เอ้ยตอนนี้มึงคะแนนน้อยกูมึงโดนอะไร
เอ้ย เอาอะไรกันนั่นก็เรื่องของมึงนี่ก็มึงชวนกูมาเล่นเนี่ยคะแนนน้อยก็เรื่องของมึงดิกูก็เรื่องของกูด้วย
บอกแม่งเลยเฮ้ย
โดนแล้วไงอ่ะแล้วกูต้องร้องไห้ปะเนี่ยกูโดนมึง report กูต้องร้องไห้หรอกูก็ไปเล่นคะแนนใหม่กันเนี่ยก็เก็บคะแนนใหม่
เออ
งงอะไรเนี่ย
หรอ
เล่ออะไร
มึงงงคุยอะไร
เอ้ามึงอะงงอะไรมึงคู่ทำไมเนี่ยอะไร คู่
กูไม่เคยงงเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปงูเหรอ มึงเคยงงเฮียอะไรมึงหลอนบอกแล้วอย่าไปเล่นเยอะ น้ำเนิ้มเนี่ยพักบ้าง เพอเจอไอ้เหี้ยยี่สิบไอ้เหี้ยอะไรมึงยี่สิบหม้อเลยหลอนเนี่ยแม่งรั่วหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ตายอีก เฮ้ยเอาดิสตันดิ เอ้าไปไหนกันน่ะ เอาไม่ตันล่าไปไหนอ่ะเอ้าแล้วเพิ่งมากูตายแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรคืออะไรเนี่ยปล่อยกูตายเฉยเลยคืออะไรเนี่ยแล้วมึงไม่ stun ล่ะมึง stun กูยิงตายแล้วเนี่ย
skill สองไง
skill สองอะไรก็ stun ได้ไงมึงงงอะไรเนี่ยอะหลอนเหรอ อะบอกเลยอย่าไปเล่นเยอะทอมมึงอะเห็นไหมเนี่ยประสาทมันเริ่มแบบเบลอแล้วเนี่ย
มึงเข้าไม่ดูเพื่อนอ่ะเอ้ย
มึงเข้าอะไรก็มึงก็มึงอยู่ใกล้ๆกูมันไม่ดูอะไรล่ะก็มึงอยู่ใกล้ๆกูเอ้า
มึงหัดแลแมปหน่อยดิวะ
ก็มึงเดินมามึง stun ก็ได้แล้วนี่ไงมึงเป็นอะไรเนี่ย
กูมาย้อนย้อนมามา
ไม่ไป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 ดูกูตายไม่ไปไปไหม
เฮ้ยมันเอาเฮ้ยบวกบวกได้อ๋อพี่พี่จะฟิกเกอร์เข้าไปตันในป้อม
ไม่ไปไม่ไป ก็มึงไม่ stun ไงมึงก็ต้อง stun ให้กูดิมึงให้กู stun เลยกูมี skill stun มันเนี่ย บอกแล้วอย่าเล่นเยอะ
แปลกอย่างย้อน
เอ้ากูยิงป้อมเนี่ยไม่เห็นหรอมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไปย้อนย้อนย้อน
ย้อนอะไรกูอยู่ข้างหลังมึงอะไร เรียกอยู่นั่นแหละเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ยกูรอยิงอยู่นี่ไงมันมีตัวยิงที่ไหนล่ะไหนมึงให้กูยิงเลย ฮะ
ให้ผมรอรับ
กูรอลานแหละเอ้า รอลานที่อะไรกูยิงป้อมเนี่ยป้อมแตกแล้วเนี่ยไม่มาดูดิเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ย
ตามให้ตามให้ตาม
เนี่ยล้านอะไรล้านอะไรเนี่ยกูยิงกูยิงตายเนี่ยกูล้านเลยกูล้านเลย ฮะกูล้านเลย เนี่ยดูดู damage ดิดู damage ดิ เนี่ยมันเอามึงอะ
มึงมาช่วยกูดิ
ช่วยอะไรกูยิงไฮเต้อยู่กูจะตายแล้วบ้าปะเนี่ยไม่ดู map อีกแล้วเนี่ยดูดิดูเลือดกูด้วยดูดูเลือดกูมึงเติมเลือดมา
เฮ้ยไปช่วยมันตีดาร์กพี่เอาดาร์กเอาดาร์กมันดีปล่อย
ตีดาอะไรกูนี่เป็นยอนกูตีคนเดียวอะไรมึง
เขาแทงให้เราไปไปเวนโดเขาแทงให้แล้ว
แมวมันแก้วสามแก้วเซนห้าร้อยสตาร์ตำนานแครี่ไม่กินมังกรต้องเปลี่ยนเป็นแครี่ไม่ตัดเลือดแล้ว
ไหนใครแทงให้กูไหนไหนไหนไม่มีเลยไหน ไหนวะ ไหนใครตี
ย้อนขี้หมู
ไหนอะ
สื่อเก่ง
ขี้โมอะไรไหนไหนคนแทงให้กูตี dark ไม่มีเลยเนี่ยมันเพิ่งเดินมา
พี่เบนแทงให้มันดิ
ก็มันเพิ่งเดินมานี่ไงมึงอะไรเนี่ยเอ้า โอ้พี่มึงเพิ่งเดินมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาลาดไอ้ควายกูตีอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ว่ามึงหลุดอะ ถอยก่อนเลยพี่ถอยถอยปล่อยเลย
ปล่อยเอาเนี่ยแล้วกูก็ตีฟรีเลยเอาแล้วให้กูตีทำไม มึงเป็นอะไรเนี่ยอะ เนี่ยให้กูตีฟรีไหมเนี่ยเสียฟรีเลย
ปล่อยแม่งตายสักที ลากเขาไอ้เหี้ยลากเขาไอ้เหี้ยลากเขาไอ้เหี้ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
รีแล้วเนี่ยดังรี
มามามาเอาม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 า
เอ้าอะไรไปสตันดิตันดิไปตันดิไปตันดิไปกูยิงไง
มีสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้า
กูจะล้านมึงอ่ะกูจะล้านมึงอ่ะเอาดิกูจะล้านมึงอ่ะมาดิกูจะล้านมึงอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไอ้กูล้านมึงอ่ะเดี๋ยวกูล้านมึงอ่ะมาดิดิกูจะล้านมึงอ่ะ
ตายกูเหนือ ตาย
มาดิ
เอ้ยพี่ก็โยกมามามา โอ้ยเชี่ยมันเลือดจะหมด
เอ้ยเลือดจะหมดเว้ย
ยืนต้นตีแล้วล่ะ
เฮ้ยโอ้ชนะได้ไงวะยังไม่ยไม่น่าชนะเลยทีมมันโง่ด้วยฝั่งนู้นนะกูบอกเลยนะ คุย ตั้งแต่จะให้กูออกตัดเลือดแล้วย่อนเฮียอะไรตัดเลือดบ้าป่ะฮะ ควาย เฮีย เอ็ม วี พี ได้ไงวายควายมึงอะล้านคนอื่นเขาจะได้
หลอด
เอ็ม วี พี อะดูดิ ควายล้านเขา
มึงอะไร
มึงอะไรล้านไอ้ควายโคตรล้านเลย
ดีดนิ้วกูดีดนิ้วเขียวเนี่ย
มึงดูกูช่วยสิบเอ็ดตัวไอ้ควายมึงอะล้านเฮียโคตรขี้ล้านเลยไหนก็แดงกูที่โลมาเนี่ยไหนดูดิเนี่ยเพื่อนมึงอะที่โลหมดเลยเนี่ยดูดิรุ่นพี่มึงอะสองตัวเนี่ยเห็นไหมตายห้าตัวเนี่ยฮะอะไรเนี่ย มึงลาดเขาไอ้เหี้ยสิบสองตัวไอ้ควายทำเหี้ยอะไรเนี่ยก็มึงลาดไง damage ก็มึงลาดเขา
กูช่วยสิบตัว damage กูก็เยอะ
ซื้อของได้โง่มากกูบอกเลยกูไม่เข้าใจกูงง